Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดตำนานความทนทานและความน่าเชื่อถือในฐานะรถกระบะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารและความต้องการในเมืองสมัยใหม่ โตโยต้าได้พัฒนา Hilux มาอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษ และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้รวมเอาคุณสมบัติทั้งหมดที่ผู้ขับขี่ชื่นชอบไว้ พร้อมเพิ่มสมรรถนะเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในการผจญภัยออฟโรด งานบรรทุกหนักหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Hilux ยังคงโดดเด่นเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มรถกระบะ ใต้ฝากระโปรง Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรเป็นตัวเลือกยอดนิยมด้วยแรงบิดที่สูงและความทนทานที่พิสูจน์มาแล้ว เหมาะสำหรับงานลากจูงและบรรทุกหนัก สำหรับตลาดที่นิยมเครื่องยนต์เบนซิน โตโยต้ามีตัวเลือกขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร และ วี หก ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังขับที่ราบรื่นและมีความน่าเชื่อถือในระยะยาว จับคู่กับเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ หก สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจทั้งบนทางหลวงและเส้นทางขรุขระ โตโยต้ายังพัฒนาเครื่องยนต์ให้มีการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนที่ลดลง ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นโดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งของรถ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้สร้างบนพื้นฐานความแข็งแรงในตำนานด้วยระบบกันสะเทือนที่อัปเกรดใหม่ เพิ่มเสถียรภาพและความนุ่มนวลในการขับขี่ โครงแชสซีแบบขั้นบันไดที่เสริมความแข็งแรงช่วยเพิ่มความทนทานแต่ยังคงความคล่องตัวในการขับบนเส้นทางขรุขระ Hilux มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้ออันโด่งดังของโตโยต้า มาพร้อมฟีเจอร์เช่น ดิฟล็อกไฟฟ้า ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน ทำให้ Hilux พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลน ทรายหิมะหรือทางหินอย่างไร้กังวล ภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังมากขึ้น ด้านหน้ามีกริลขนาดใหญ่โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบบูรณาการ เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนซุ้มล้อที่แข็งแรงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และรูปทรงตัวถังที่ปรับปรุงให้มีแอโรไดนามิกมากขึ้น ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ Hilux มีหลายตัวเลือกขนาดกระบะและห้องโดยสาร ทั้งแบบ Single Cab Extra Cab และ Double Cab เพื่อตอบโจทย์การใช้งานและไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย โตโยต้ามีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย สามารถปรับแต่งให้ตรงกับความชอบของผู้ซื้อได้ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบห้า จะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย ภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มและการเก็บเสียงที่ดียิ่งขึ้นทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ราบรื่น รุ่นสูงสุดมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเช่น ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบปรับอากาศอัตโนมัติเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ฟังก์ชันการใช้งานยังคงเป็นหัวใจหลัก มีช่องเก็บของมากมายที่วางแก้วและเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก ด้านความปลอดภัยโตโยต้าคำนึงถึงมาโดยตลอดและ Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แตกต่างมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่มีเทคโนโลยีช่วยขับครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน และระบบจดจำป้ายจราจรฟีเจอร์ความปลอดภัยเพิ่มเติมได้แก่ถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรกป้องกันล้อล็อกระบบควบคุมเสถียรภาพ และการยึดเกาะถนน และโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง เพื่อปกป้องผู้โดยสารสูงสุดทำให้ Hilux เป็นทั้งรถทำงานและรถครอบครัวที่ปลอดภัยสำหรับทุกการเดินทาง สมรรถนะของรถได้รับการปรับปรุงด้วยระบบเบรกที่อัปเกรดใหม่ พวงมาลัยตอบสนองดียิ่งขึ้น และการจูนระบบกันสะเทือนให้สมดุล ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและควบคุมง่าย Hilux สามารถปีนทางชันและลุยน้ำได้สบาย ด้วยระยะความสูงจากพื้นและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่แข็งแรงสำหรับงานลากจูง Hilux สองพันยี่สิบห้า สามารถลากน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และการตั้งค่า เหมาะสำหรับลากพ่วงเรือหรืออุปกรณ์หนักความสามารถในการบรรทุกก็น่าประทับใจ สามารถบรรทุกของหนักได้โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพและความปลอดภัย เทคโนโลยีในรถได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบ Infotainment ทำงานได้รวดเร็วขึ้น จอแสดงผลความละเอียดสูงระบบนำทางมีความแม่นยำและบริการเชื่อมต่อให้ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ ระบบติดตามรถและการวิเคราะห์สภาพรถจากระยะไกล รุ่นที่เลือกมาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลังเพิ่มความสะดวกในพื้นที่จำกัดผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ออฟโรดจะประทับใจกับโหมดขับขี่เฉพาะทางและระบบจัดการสภาพพื้นผิวที่ปรับการกระจายกำลังและเบรกให้เหมาะกับสภาพถนนโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ยึดเกาะสูงสุดตลอดเวลา การประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่นของ Hilux โดยเฉพาะรุ่นดีเซลที่โตโยต้าปรับการทำงานของเครื่องยนต์ใหม่ และติดตั้งระบบ Start Stop เพื่อลดการสิ้นเปลืองในเมือง ทำให้ Hilux เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับทั้งผู้ประกอบการและผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการรถกระบะที่เชื่อถือได้และประหยัดสำหรับการใช้งานประจำวัน สำหรับผู้ชมที่ต้องการติดตามรีวิวรถใหม่ใหม่ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์อย่างละเอียดรวมถึงการเจาะลึกโมเดลใหม่ๆเช่น Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส ช่องนี้นำเสนอคอนเทนต์ยานยนต์แบบครบถ้วนเพื่อช่วยให้ผู้ชื่นชอบรถและผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อรถได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง พร้อมบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมรรถนะ เทคโนโลยีการออกแบบและความคุ้มค่ากดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุด การเปรียบเทียบและประสบการณ์การขับขี่จากโลกยานยนต์ระดับพรีเมียม